กลับมา The People Show นะฮะ เราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ 7 โมงเช้าช่อง 5 แบบนี้นะฮะ คือถ้าพูดถึงกระแสการอนุรักษ์ธรรมชาติ รักโลกเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าเป็นเทรนด์แหละ Green Energy นะครับ อยากจะให้ดูความสามารถของเด็กๆ คือถ้าพูดถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติก็ต้องมุ่งเน้นไปที่เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ ต้องปลูกฝังกันตั้งแต่เล็กๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อยากจะให้ทุกท่านได้ไปดูงานนี้ฮะ เป็นโครงการ GPSC Young Social Innovator 2021 ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มีพิธีประกาศผลรางวัล พิธีมอบถ้วยพระราชทาน โครงการนี้เนี่ยจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะฮะ แนวคิดก็คือพลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ก็จะมุ่งเน้นส่งเสริมการเรียนรู้เยาวชนไทย ตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น ให้รู้คุณค่า เกิดประโยชน์นำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน มีทั้งหมด 3 ผลงานฮะคุณโอฮะ
ค่ะ
แบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ประเภทนะฮะ ไปดูรายละเอียดพร้อมกันเลยครับ
โครงการ GPSC Young Social Innovator 2021 ซีซั่น 4 โดยการแข่งขันในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประกวดกว่า 450 ทีม ใน 3 ประเภทการประกวด ได้แก่ ประเภทผลิตภัณฑ์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ประเภทกระบวนการและวิธีการ โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ทั้งรูปแบบออนไลน์ และออนไซต์จำนวน 30 ทีม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชน พัฒนาศักยภาพในการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมใหม่ จากการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีความคุ้มค่า ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดเป็นต้นแบบ ในการสร้างสรรค์พัฒนาสังคมท้องถิ่นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย พิธีประกาศผลรางวัลการแข่งขัน โครงการ GPSC Young Social Innovator 2021 โดยทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในแต่ละประเภท จะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร สยามบรมราชกุมารี พร้อมเงินสนับสนุนจำนวน 50,000 บาท จำนวน 3 รางวัลได้แก่ประเภทผลิตภัณฑ์ ผลงานไคโตซานกับการพัฒนาผ้าพื้นเมือง จากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ผลงาน วัสดุลอกลายพิมพ์นิ้วมือจากพอลิเมอร์ธรรมชาติ โรงเรียนอนุกูลนารี ประเภทกระบวนการและวิธีการ ผลงาน สารปรับปรุงและควบคุมคุณภาพน้ำ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย เพชรบุรี
ได้เจอทั้งเพื่อนๆจากโรงเรียนอื่นครับ อีกทั้งยังได้คำแนะนำจากท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ช่วยให้เราสามารถพัฒนางานนี้ได้ครับผม
พวกหนูก็อยากจะขอบคุณนะคะ โครงการ GPSC Young Social Innovator ที่จัดงานนี้ขึ้นมาให้พวกหนูได้เข้าร่วมการประกวดนะคะ พวกหนูรู้สึกดีใจแล้วก็อยากให้มีการจัดกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นมาอีกในปีต่อๆไปเลยค่ะ
เชิญชวนคนที่มีนวัตกรรมของตัวเองนะครับ มาลองส่งประกวดในรายการครั้งนี้ดูได้ครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับ
การจัดเวทีประกวดให้เยาวชนได้มีส่วนร่วม ในการแสดงความสามารถทางความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่าอนาคตข้างหน้านะครับ ก็จะเติบโตไปเป็นนวัตกร ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
GPSC มุ่งเน้นที่จะพัฒนาเยาวชน ส่งเสริมทักษะ เรียนรู้คุณค่าท้องถิ่น พร้อมที่จะพัฒนาสังคม ชุมชนไปด้วยกัน
GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต